Luda. Now I may not be the worst or the best, but you gotta respect my
Gentlemen Lifestyle ครบเครื่องเรื่องสุภาพบุรุษ
bomb is me.
สำหรับท่านสุภาพบุรุษที่ชอบการเล่นฟุตบอลและสนุกเกอร์นะครับ ตอนนี้มันมีกีฬาชนิดใหม่ครับ เป็นกีฬาที่ผสมกันระหว่างสนุกเกอร์และฟุตบอลครับ เรียกว่า Snookball ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ Snookball นั้นนะครับ คิดค้นโดย 2 คู่หูชาวฝรั่งเศสครับ ออเรเลียงและซามูเอลครับ โดยวิธีการเล่นนั้นไม่ยากครับ ใช้กฎกติกาเดียวกับที่เล่นสนุกเกอร์เลยครับ เพียงแต่ที่เราจะไม่ใช้ไม้คิวแทงครับ เปลี่ยนมาใช้เป็นเท้าเตะลูกบอลให้ลงหลุมตามสีและกติกาที่กำหนดไว้ครับ โดยปกติสนุกเกอร์จะมีผู้เล่นแค่ 2 คน แต่ Snookball สามารถเล่นได้พร้อมกันถึง 4 คนเลยทีเดียวแล้วครับ นับว่าเป็นกีฬาที่น่าชวนเพื่อนมาเล่นกันมากๆครับ ซึ่งถ้าใครสนใจอยากลองเล่น Snookball แล้วก็ทางผู้ผลิตมีบริการให้เช่าอุปกรณ์ด้วยครับ สนนราคาอยู่ที่ 500 ยูโรต่อวันครับ หรือประมาณ 18,625 บาทครับ แต่ถ้าใครที่มีร้านแล้วอยากจะหาเกมสนุกๆไว้ให้ลูกค้าเล่นครับ ก็สามารถสั่งซื้อมาเป็นของตัวเองได้เช่นกันครับ ราคาจำหน่ายอุปกรณ์ทั้งเซ็ตนะครับ 6,000 ยูโร หรือประมาณ 223,500 บาท นั่นเองล่ะครับ เอาละครับ ใครที่คิดเห็นไงกับเจ้า Snookball นี่นะครับ อยากเล่นหรือรู้สึกมันเพี้ยนหรืออะไรยังไงครับ ก็แสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยล่ะครับ วิถีสุภาพบุรุษ เพจแรกที่ทำให้คุณเข้าถึงการใช้ชีวิตแบบสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง กดไลค์ไว้เลย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับ